พี่น้องมื้อนี้ป้าศรีกะมาปลูก บอนคือเก่าค่ะ มื้อนี้เอากระถางใบน้อยค่ะ กระถางใบน้อยๆมา กระถางเก่าเอามารีไซเคิลใหม่นะคะ กระถางหลายค่ะ เอาเปลือกมะพร้าวใส่เอาดินใส่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กระแทกจักน้อยค่ะ กระแทกให้ดินยุบลงไป น่า กับพอกระแทกพอกระแทกกระถางแล้วดินก็สิยุบลงไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เอาบอนต้นน้อยค่ะ อันป้าศรีก็เอิ้นว่าเบี้ยเนาะ เอิ้นว่าเบี้ย เบี้ยบอนต้นน้อยค่ะ เอาเบี้ยของบอนเนี่ยแหละ มาใส่ เอามาปลูกอะค่ะ เอามาเพาะชำไว้ จักสามเดือนเนาะค่ะเนาะ สามเดือนก็จะเอามาโชว์พี่น้องอีกทีนึง ว่า ต้นเขาจะใหญ่แค่ไหนหรือว่า จะไม่โตหรือว่าจะตาย ตอนนี้ก็ อันได้ซ้ำนี่แล้วค่ะเนาะ นี่ค่ะ บอนนี้มีชื่อว่าจอมทัพนะคะเพื่อนๆ จอมทัพ สวยงามใบอ่ะสวยงามมากณตอนที่ป้าศรีปลูกเนี่ยต้นเขาแข็งแรงดีมากค่ะ ต้นแข็งแรงมาก นี่ สวยค่ะ เดี๋ยวรดน้ำเสร็จก็จะเอา ถ่ายให้ดูอีกทีนึงค่ะ รดน้ำให้ชุ่มๆนิดๆแล้วค่อยเอาไปเก็บที่ ตรงที่ป้าศรีทำเป็นที่เพาะชำอะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งแนวปลูกแล้วเรียบร้อย แดงใบสีแดงน่ะโอ้ยอ่อนซ้อนค่ะ งามงามงามค่ะ เบิ่งแน่นี่ขนาดเบี้ยน้อยเขาได้นี่ สามเดือนผ่านไปค่ะนี่ป้าศรีเอามารีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาอันที่เขาใหญ่แล้วเอามารีวิวให้เบิ่งค่ะ ใบสีแดงสดใส แต้มจุดด้วยสีเขียว ขอบใบก็สีเขียวเด้อพี่น้องจ๋า บอนนี้มีชื่อว่าจอมทัพนะคะ นี่ค่ะ กระดูกของใบบอนนี่ค่ะ เป็นสีชมพูเนาะค่ะ เป็นสีชมพู สวยงาม สีแดงสดใสเลย สวยมาก อันป้าศรีปลูกแล้วก็ไปนั่งเบิ่งทุกมื้อนะคะ ไปนั่งเฝ้านั่งเบิ่งนั่ง อัน นั่งเฝ้านั่งเว้านำเขานะคะ นั่งเว้ากับบอนนี่แหละ นั่งเฝ้าทุกมื้อทุกมื้อ แล้วก็เอากาแฟไปนั่งกิน แล้วก็คุยนำต้นบอนค่ะ ใหญ่ไวๆเด้อ ใบสีสดใส ใบงามๆเด้อ บอกต้นบอนทุกมื้อเนาะค่ะ ตื่นขึ้นมากะ มานั่งเฝ้าต้นบอน อันลำต้นของต้นบอนจอมทัพนี่กะ ก้านใบเนาะ ก็เอิ้นว่าก้านใบ ก้านใบสีดำค่ะ นี่กำลังแตกยอดใบอ่อนขึ้นมาอีกค่ะ อันนี้ใบอ่อนกำลัง กำลังโผล่ขึ้นมาค่ะ อีกจักอาทิตย์หนึ่งก็สิ ออกมาให้เราเห็นงามๆเนาะค่ะ ตอนนี้กำลัง เอ่อ เอิ้นว่าจั่งใดเนาะ ป้าศรีก็เอิ้นบ่เป็น กำลังโผล่ขึ้นมานิดๆแล้วเนาะ ก้านใบก็เป็นสีดำค่ะ ก้านใบของจอมทัพก็เป็นสีดำค่ะ อันป้าศรีปลูกได้ผลกับ อ่อนซ้อนเนาะ อ่อนซ้อนฝีมือเจ้าของที่ ปลูกแล้วช้ำแล้วมันได้ผลดีนะ เนี่ยใบสีแดงจุดสีเขียวขอบขอบใบสีเขียวนะคะเพื่อนๆ ปลายใบก็จะออกแหลมนิดๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะ ฝากอันเพจป้าศรีนะจ๊ะนำเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามนำเด้อค่ะ นี่คือบอนจอมทัพค่ะ ปลายแหลม ใบสีแดง ใบรูปทรงโค้งสวยงามนะคะเพื่อนๆ ถ้าเขาออกมาจากสี่ใบห้าใบแล้วป้าศรีจะเอามารีวิวให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ มันมีบอนงามๆป้าศรีก็ อดบ่ได้ที่จะเอามาอวดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวให้เขาเป็นพุ่มสวยๆก่อนแล้วจะเอามารีวิวให้ดูนะคะ สวยค่ะ งามค่ะ เอามันทั้งไทยทั้งลาวนี่แหละใส่กัน <laughs> เว้าทั้งภาษาไทยเว้าทั้งภาษาลาวนี่แหละ โอ้ยจักสิเอาภาษาลาวหรือเอาภาษาไทย <laughs> ภาษีก็ได้ ใบสีแดงขอบสีเขียวนะคะ มีแต้มจุดสีเขียวพร้อมค่ะ งามค่ะ งาม ฝีมือป้าศรีปลูกมาได้สามเดือนแล้วค่ะ เนี่ยป้าศรีสิเอาใบกระดูกใต้สันใบให้เบิ่งเนี่ยค่ะ กระดูกใต้ใบเนาะจะเป็นสีเขียวออกชมพูนิดๆค่ะ นี่แหละคือการอันเขาเอิ้นว่าต้นบอนแข็งแรงเนาะค่ะ ก้านใบแข็งแรง ใบแข็งแรง ใบแข็งใบหนา สวยค่ะ เนี่ยให้เบิ่งลำต้นอีกเทียนึงเนาะค่ะเนาะ ลำต้นเป็นสีดำ ลำต้นเป็นสีดำ ขอบคุณหลายๆเด้อที่รับชมคลิปนี้แล้วค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ